คิดถึงนะครับผม
เป็นที่อะไรเนี่ยเป็นเป็นเป็นที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะลองแบบหยอดๆมันดูวันนี้มันจะเป็นยังไง อยู่คนเดียวเหรออยู่คนเดียวไม่เหงาอ่ะ
มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย
เปล่าไม่ได้คุยกันนานคิดถึงเฉยๆแค่นี้แหละก็ก็อยากคุยด้วยอะสินะนะสวัสดีครับผม
ตอแหลมาก
ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง 9PIWAT นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแกล้งเพื่อนของผมนะ คือไอ้เจ้านายอ่ะมันมีเกมให้ผมเล่นก็คือแบบคุยกับเพื่อนแบบคนคุยแล้วคือแบบ ผมไม่เคยคุยกับเพื่อนแบบคนคุยเนาะทีนี้ผมก็เขินนิดหน่อยแหละเดี๋ยวผมไม่รู้ว่า ถ้าผมไปคุยกับมันแบบคนคุยเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะไปจะรับไหมวะ
ไม่รับแน่เลย
เออ ไม่รับสายวะนึกว่ามันจะรู้ไหม
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย ไม่ มันอาจจะสงสัยว่าโทรมาทำไมตอนนี้ว่าอะไรเงี้ย
ยินดีต้อนรับสู่บริการรับฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังได้ยินสัญญาณ
เออ ไม่มีอะไรจะฟัง
เหรอ
ฮัลโหล
เออ
อยู่ไหน
อยู่ตอนนี้มากางเต็นท์
กลางเต็นท์ที่ไหน
อืมที่ไอ้น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ไปกับใครบ้าง
มาแล้วสองคนเนี่ยจะกำลังจะโดดน้ำ
กำลังจะโดดน้ำว่างว่างไหม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแป๊บนึงแป๊บนึงกูซื้อของเซเว่นเดี๋ยวอีกห้าอีกห้านาทีกูโทรกลับ
โอเค โอเค เมื่อกี้ไอ้ฟองบอกว่าเดี๋ยวห้านาทีโทรมา เดี๋ยวเราโทรหาคนอื่นก่อนดีกว่า ซึ่งเพื่อนที่ผมจะแกล้งอีกคนก็คือ เพื่อนเป็นเพื่อนที่ผมรักมากสนิทมากคนนี้ไป
มันว่างแล้วแหละ
เออระวังก่อนไม่รับสาย
มันตัดปะ
โทรกลับไปแล้วโทรกลับไปแล้วฮัลโหล
นี่แบตกูหมดแน่เลย
ฮะฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหน
ไอ้เชี่ยไม่ได้ยินเสียงว่ะเฮ้ย กูยังไม่ตอบมันหรอ
ฮัลโหล อยู่อยู่ไหน โอเค เราไปคนต่อไปดีกว่าเดี๋ยวเราโทรไปแกล้งไอ้หิงโอเค
หนึ่งทุนครับอีกแล้วคนไม่มีเพื่อนสองพันยี่สิบเอ็ด
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความ
มันหลับหรือเปล่าวะอ่า
เหรอ
ฮัลโหล
อ้าว
อยู่ไหน
ยอขอยา
ทำอะไรอยู่
กำลังจะไปฟิตเนส
กำลังจะไปฟิตเนส โอ้โห จะลดความอ้วนเหรอ
ไม่กูไม่ได้รู้
ว่างไหมเนี่ย
เพิ่งจะไปฟิตเนสไงเป็นไร
คุยคุยด้วยสักหน่อย
เออว่างมาดิ
กินข้าวยัง
ฮัลโหล
กินกินข้าวยัง
ไม่กินไหม
กินข้าวยัง
อะไรนะ
กินข้าวยัง
กินแล้วเอาเหี้ย
กินแล้ว ได้อะไรกิน
มึงเป็นอะไรมึงมึงมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงจะต้องการคุยเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงได้อะไรกิน
ไม่ต้องประเด็นนี้กูกินไปครับ
กินก๋วยจั๊บอร่อยไหม
พี่โล
อะไรก็แค่อยากถามเฉยๆไม่ได้เหรอ
มึงก็ตีกูอะมึงต้องการอะไรจากกู
แล้วเย็นนี้กินอะไร
ไม่รู้ยังไม่คิด
โอ้ไปกินด้วยได้ไหม
เออ
ที่ไหน
พวกกูยังไม่คิดมึงจะที่ไหนล่ะกูตีกูแล้วเนี่ยไม่มึงต้องการอะไรจากกู
เป็นห่วงไงก็อยากกินอะไร
มึงคุยกับใครอยู่เนี่ยมึงคุยกับกูอยู่เหรอ
เอาจะให้คุยกับใครล่ะ
ไอ้เราเป็นที่อะไรเฮ้ยกูเป็นที่อะไรเนี่ย
โอเคโอเค แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอกคิดถึงเฉยๆเปล่าคิดถึงเฉยๆไม่ไม่ได้ไปหรอก
มึงต้องการอะไรอย่าเพิ่งมึงต้องการอะไรจากกู เออแล้วมึงจะมาไหม โอ้คุยตั้งนานเธอดาวอะ
แค่นี้แหละ คิดถึงนะครับผม
เป็นที่อะไรเนี่ยเป็นเป็นเป็นที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยว
ตอนนี้ก็เลยมาห้านาทีแล้ว ไอ้ฟองบอกว่าจะโทรมาภายในห้านาที ตอนนี้มันสิบห้าแล้ว เดี๋ยวเราโทรกลับไปดูกัน
ไม่ติดหรอ
อืม ไม่ติด
ยินดีต้อนรับสู่บริการรับฝากข้อความกรุณา
โอเคไม่แกล้งมัน เดี๋ยวโทรหาคนอื่นเนี่ย อันนี้เป็นเพื่อนผมอีกคนหนึ่งเนาะ ชื่อว่าก้อย คือเป็นคู่กัดกับผมมานานเดี๋ยวผมจะลองแบบหยอดๆมันดูวันนี้ มันจะเป็นยังไง เออ ไม่กล้าโทรอะอ่ะโทรสักหน่อยฮะฮะฮะฮัลโหลครับ ว่างไหมว่างไหม
ไหม
ว่าจะชวนไปกินหมูกระทะ
หมูกระทะ
เออตอนนี้ว่างว่างคุยไหม หรือว่ามีงานอะไรไหม
ไม่
ทำแล้วทำอะไรอยู่
นอนเฉยๆ
โอ้นอนเยอะอ้วนนะ
มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย
เปล่าก็ไม่ได้คุยกันนานคิดถึงเฉย
ตอแหลมาก
ๆตอแหลยังไง ไม่ได้ตอแหลเลยเนี่ย
เหรอ
เออ ไปกินข้าวยัง
สักวันยัง
อยากกินอะไรตอนเย็นนี้อยากกินอะไร
ไม่รู้
แล้วอยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียว
อ้าวอยู่คนเดียวเหรออยู่คนเดียวไม่เหงาอ่ะ
เออไม่ สั่งแน่
โอ้โหด่าเฉย
มึงจะกวนส้นตีนอะไรกูหรือเปล่า
ไม่ได้กวนตีน
มึงจะกวนส้นตีนอะไรกูหรือเปล่า
ไม่ได้กวนตีนอะไรเลย โทรมาแค่แบบ คิดถึงเฉยๆไม่ได้โดนด่านานมั้งอะไรเงี้ย
หรอ
ไปไปออกกำลังกายไหม
ขี้เกียจ
โอ้โห ไปวิ่ง
ปกติกูไปไม่เสนอหน้าไปใช่
โอ้ก็ไม่รู้อะเธอไม่ชวนเราไปไงว่าวันหลังชวนได้ดิ
พูดตอแหลมาก
ตอนไหนอะไรก็พูดอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว
ไอ้เบ้ก็ไปนี่ไอ้เบ้ก็ไปวิ่ง
ก็รู้ไงก็ไปเจอไอ้เบ้อยู่แต่ไม่เจอไง
อายด้วยกูด้วย
อย่าเขินดิ
แต่ให้สุดใหญ่
เดี๋ยวไม่เอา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 เอ้ยแค่แค่นี้แหละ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 
ไม่
ไม่อะไร อยากอยากคุยด้วยสินะนะเฮ้ยอย่าไปเคาะห้องมันแค่นี้แหละ
ต่อยแน่
แค่นี้แหละก้อยแค่นี้แหละบายบายจ้ะ
กลับว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
โอ้ด่าไปสิบคำเพิ่งจะรับ สอบเสร็จแล้วเหรอ
สอบสอบเสร็จแล้วครับผม
เออพูดครับด้วย ได้ยินแล้วจะอ้วกว่ะ
เอาปกติผมก็พูดครับอยู่แล้วนี่
ขวงแล้วก็ตอแหล
ผมไม่ได้ตอแหลอะไรเนี่ย มีมีมีอะไรหรือเปล่าครับโทรมา คิดคิดถึงผมเหรอ
มึงอะโทรมาหากูมีเลยหรือเปล่า
คิดคิดถึงผมหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ยกูกดวางสายก็ได้ไป ไป